ผมอยู่ที่ตลาดเช้าสะหวันนะเขตครับ ตลาดสวรรค์ชัยครับ อยู่ด้านข้างของคิวรถบขส ที่สะหวันนะเขตครับ โอ้ปลาในไหม หลายขนาด มีตัวใหญ่ครับปลาในนะ ปลาตองมี2ตัวครับ ร้านขายปลาน้ำโขงตลาดเช้าสวรรค์ชัยนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตครับ เป็นกองเลยครับหน่อไม้นะ หน่อไม้มีดำใหญ่เนาะแม่ค้าเนาะ ขมิ้นพี่น้องครับ
ไม่ขึ้นแน่
ไก่บ้านครับร้านนี้
เป็นกระโหจริง
ตัวใหญ่เลยครับ
เขาถือแก้วเฮือน
ทั้งไก่ทั้งเป็ดร้านนี้ครับพี่น้อง
แม่นไก่คั่วใหม่ๆ
โอ้
ไก่บ้านเขาเด้อ
สดๆเลยพี่น้องไก่นะ
มาแม่ใหม่ใหม่ๆนะ
สวัสดียามเช้าผมแม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวตลาดเช้าสวรรค์ชัยเมืองนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตหากินอาหารเช้าในตลาดเช้าสวรรค์ชัยครับ ปลากดปลายอนนกกระทาครับร้านนี้พี่น้องเมไข่ครับ ไข่เต็มท้องเลยครับ
มาได้ใช้ยังวะ
พ่อค้าเพิ่นขายไก่พี่น้อง ไก่ลาดไก่บ้านครับ หน่อไม้ต้มครับ หน่อไม้ไล่พี่น้องคักขนาดเลยครับ ยามมีหน่อไม้ลายพี่น้อง แมลงก็มีวะโถ แมงขับทองครับแมงกอก โอ้ไก่ขายอย่างซี่เนาะแม่ค้าเนาะแต่ที่ขายตัวยังได้แม่ค้าไก่นะ
โตหนึ่ง60
60,000 กีบเนาะสิเลยเนาะขายตัวเป็นๆเลยพี่น้องเอ้ยมัดขายว่างขายตามแคมทางเลยไหม
แม่น
ไก่ลาดหน่อยเนาะ
โดย
60,000 กีบพี่น้อง แม่ค้าเพิ่นมาได้เช้าขายเครื่องขายของครับมักเล็บไม้ไก่บ้าน หน่อไม้ต้มไม่ไหลครับพี่น้องหน่อไม้ไล่ครับ ฟ้าร้านนี้แม่ปลากดพี่น้องสดๆเลยครับ ข้างขนาดเป็นขายนะ ยังลอยน้ำอยู่ป่าพี่น้อง ปลาไหลม่องของแม่ค้านี่สดๆเลยเนาะ
ปลาใส่ขีดเบ็ด
ใส่เบ็ดเนาะ โอ้ปลางามลายพี่น้องเลย
ทำลายเขาฉีกเบ็ด
ปลากล้วยขายอยู่ไหนไหมคะ
ปีละ20
3,000 กีบเนาะเอาแน่วีนึง เอาตัวพอดีกินเด้อไหมคะเด้อ เอาตัวนั้นก็ได้3,000 กีบเนาะ กล้วยสุกพอดีกินเลย ปลากดข้างหน้าพี่น้องมันยังลอยน้ำอยู่นะ ไข่เป็ดบ่นี่ ป้าหนูเป็นไงไหม ไข่เป็ดหน่อไม้ไล่ครับ หน่อไม้ไล่ต้มหน่อไม้สดก็มีขายครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศยามเช้าครับตลาดที่ใหญ่ที่สุด ภาคกลางของประเทศลาวที่แขวงสะหวันนะเขตครับ ตลาดสวรรค์ชัยครับหน่อไม้ต้มพี่น้องสักขนาด
ดูน้ำมันต้มน้ำมันดิบบ่มันกระบอกบ่
หมากกระบกหน่อไม้สดพี่น้อง มีทุกอย่างเลยครับโอ้ป่าไหมปลาดุกพี่น้อง
หน้าปลาดุกหน้าถึงต้มถึงทอด
ปลาดุก ปลาลงโต๊ะเราไหมคะเนาะหลายเนาะ
แมน
โอ้หลายแห่งปลาดุกนะครับพี่น้อง ปลาสะดุ้งบ่นี่
โอ้ยปลาสะดุ้ง
โอ้หลายแห่งพี่น้อง ปลาแก้วปลาทับคล้องครับมีสองยี่ห้อปลานะ
นี่
ปลาบ้านเจ้าหลายไหมคะเนาะโอ้ปลากระทงก็มีขายไหม
หลายเลยบึงว่า บึงว่าบึงว่า
บึงว่าเนาะบึงว่าเนาะ
บึงว่าบึงใจ
โดย อยู่ไกลบ่จากนี้ไปฮะ
เออไกลไกล แหล่งท่องเที่ยวเด้ไปกินปลาบึงว่าปลาสดกุ้งสดเด้
โดย บึงว่าพี่น้องปลามาจากหันนะ ปลาพี่น้องเลย มานี่ครับหน่อไม้หลายๆครับ
หน่อไม้กันได้
หน่อไม้ลายขนาดเนาะ
น้ำไม่แล้วอ้ายข่อยโอ้ยตีซะบ่
โดย หน่อไม้แมงกิโลครับพี่น้อง
งอไม่ไร เบิ่งมอนจังตก
หน่อไม้ต้มหน่อไม้สดแมงกิโลครับร้านนี้ครับพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ ได้ไหม ให้มันมาลูก มันคือกัน
ข้าวเม่า มะขามดิบแล้วก็กระปูหน้าครับร้านนี้ครับ
ข้าวเมาแซ่บๆเด้อ
มัสซิดาพี่น้องโอ้กบใหญ่ไหมนี่โดย ปลาตัวใหญ่ไหมนี่
แม่มาเนี่ยได้ฟอด
กบไข่เป็ดพี่น้องครับหอยเดือ
มัน
มันเทียนบ่นี่
โดยมันธรรม้ชาติได้อ้ายนี่
โอ มันเทียนครับ
แซ่บได้
มันเทียนพี่น้อง
โดย
ตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้องครับต้องฟอยางซะแล้วครับ
หอยอ้ายนี่ โดย
ก่อนที่จะเปียกพี่น้อง
ไก่ลาดได้อ้ายเอ้ย
ไก่ลาดไก่บ้านครับ หน่อไม้เผาครับ ก็คุ้มร้านนี้ครับพี่น้อง สุดยอดบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องอาหารธรรมชาติอาหารตามฤดูกาล ของป่าที่สะหวันนะเขตครับ ดูข่อยได้หลายครับพี่น้อง กบนาแห้งหลายครับร้านนี้ครับ โอ้หลายแห้งกบนะ ตัวไหนไม่คากบสินะ
โลละแสน
ตัวแสนกีบพี่น้องกบครับ กำลังห้อยขาพายพี่น้อง โอ้ปลาพี่น้องคุณนะหลายขนาดครับ ทั้งปลาแก้วแล้วก็พวกปลาในปลาเก็ตครับหลายขนาดครับพี่น้อง
บ่มีเงิน3,000
ปลานี่ตัวใหญ่ครับ ที่โซนเขตนี้มีแม่น้ำลำซีไหลสาขาทั้งซีบางเหียนซีบางลวกน้ำโขงครับก็เลยให้มีปลาขายหลายครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ ปลาสะดุ้งปลาแก้วพี่น้องหลายขนาดเลย โอ้หลายแห่งพี่น้องปลาครับ
บ่ใส่ก็ได้ ว่าจะสองกล่องเลย
ปลายังงามเลยพี่น้องสดๆอยู่ครับตายังใสอยู่
เอาอีกก่อนนะ ใช่พี่บ้า
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องปลาแก้วขายดีนะครับมกกินมันแซ่บพี่น้องปลานี่นะ ใส่ผักอีตู้หอมไปอย่างละครับพี่น้อง เครื่องขายอยู่ที่โลละ45,000 กีบครับปลาแก้วนะ โอ้กุ้งฝอยแม่นี่
คือในธรรมชาติกลางโขง
โดย กุ้งฝอยพี่น้องลายขนาดเลยอันนี้กุ้งยำรอบประมาณนี้เนาะ รอบจากกุ้งน้ำโขงครับพี่น้องได้หลายเนาะ
น้ำโขงแหละ
อันนี้ขายอยู่ไหนสินะ10,000 กีบต่อจานหนึ่งเนาะต่อกาหนึ่งพี่น้อง ปลาหลายแห้งกุ้งมาได้พี่น้อง
ธรรมชาติ
เนื้อแห้งครับ ซีนแห้งครับพี่น้องกันนี้ซีนยังไม่ค่านี่
หมู
พวกอะไรนี่ฮะ
หมัด10,000
โอ้มัด10,000 กีบเนาะ
แม่น
เอามัดหนึ่งไหมค้า อันนี้มันยังมันอันนี้เห็นนะ
ทอดปอดเลย
ทอดปอดหมู สุกแล้ววะกินได้เลยวะ
แล้ว เลยขอบใจ
ปอดหมูทอด10,000 กีบ
เขาส่งมาอัน แนวละโตนะ
ข้าวต้มขนมแบบนี้ครับ แม่ค้าข้าวกำนี่ขายอย่างไรนี่สินะ
ห่อละ10,000จ้า
10,000 กีบเนาะแต่แซ่บเนาะเอาห่อหนึ่งแม่ค้า เอาข้าวกำล้วนๆเลยเด้อ พอมันนานเลยพี่น้องข้าวกำนะ10,000 กีบ
นี่เดี๋ยวแล้วนะเตี้ย
กลิ่นหอมมากเลยครับพี่น้องข้าวกำนะ อาหารธัญพืชครับ ปกติผมจะใส่ทั้งงาทั้งน้ำตาลแล้วก็มะพร้าวที่ว่าผมกินแบบ original เลยพี่น้อง มันแซ่บนะครับมันแซ่บอยู่แล้วมันหอมดีนะครับพี่น้อง โอ้พี่น้อง แมงคามหลายขนาดเลยครับ12 ตัว 10,000 กีบพี่น้อง
มีขาวให้ในเอา
แมงคามมันนั่นหลายขนาดเลยป้าตัว
ไปเลี้ยงซน
แมงคามพี่น้อง ปลาข้อน้อยครับช่วงนี้ปลาลงรีลงต้นไหลครับ ศูนย์รวมเมนูปลาครับมีแต่ปลาข้อกับปลาดุกครับพี่น้องร้านนี้ครับ ตัวพอดีแกงกิน
จะเอาว่า
ครบกระหลายครับพี่น้องโอ้เอียนหมดนะแม่
เด้อขมเมาเด้อ
ตากูได้มีดกูไปบ่ตา
โป้งใส่โต๊ะอัน
มีดใหญ่กูน่ะ
จะโป้งใส่โต๊ะอันนี้
อันนี้สิ้นหมูบ่ไหมครับสิ้นอย่างนี้
ไม่น้อย
งัวน้อยเนาะนี่โอ้ งัวน้อยครับพี่น้องงัวกี้
งัวเผา
สิ้นงัวกี้งัวเผา ปลาแดกไก่บ้านร้านนี้ครับ ไม้อ่อยไฟหนังเค็มและไหลครับพี่น้อง
ฮะพบหายนะมันนี่ รูปน้อย
หน่อไม้ต้มข้าวขนาดพี่น้อง หนังเค็ม Savannakhet โอ้สาว Savannakhet ขายหนังเค็มพี่น้องสบายดี สาวสัว Savannakhet ขายหนังเค็มพี่น้องอันนี้ขายยังไงน้องสาวอันนี้ 10,000 กีบเนาะอ๋ออาซื้อซอยมันหนึ่ง 10,000 กีบเนาะมาที่บ้านไหนน้องสาวนี่ตาแขกวะมาไก่วะบ้านไหนนั่นโดนวะตาโพสนามเนาะอ๋อผมจักยูบ้านโพสนาม มาขายไก่เนาะบันตลาดหน้าโบตลาดรักเสารักษาโบขายเนาะ ราคา Savannakhet เลยเนี่ยพี่น้อง สาวท่าแขกขายหนังเข้มพี่น้องพวงละ10,000 กีบเนาะขายเนาะครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศยามเช้าครับ หนังเข้มครับพี่น้องเอาไปจี้แก้หนาวครับช่วงนี้ลอกกินหนังเข้มสุดทางเลยตั้งแต่ตลาดหนึ่งของนามาฮอดที่ตลาดเช้าที่ Savannakhet ครับ ฟ้าไก่ตัวใหญ่ไหม พี่ลึกพี่น้องเลยไก่นะ <laughs>
ข้างหน้ายิ้มนะยิ้มนะ
สาว Savannakhet ขายผักสด <laughs> ข้าเจ้าบ่ได้บ่ สบายดีสาวคนสวยสบายดี
นี่แม่
พักกับงามคนกับงามเนาะ <laughs> เป็ดไก่ครับพี่น้องร้านนี้ครับ โอ้หมูป่าร้านนี้พี่น้อง แนวกินร้านขนาดเลยครับเต้า เจ้าตัวอย่างพี่น้องโหอยู่นะ สุดยอดบรรยากาศเช้าของมื้อนี้ครับ นี่ไข่ห่านครับพี่น้องนกใหญ่ครับ ไข่ห่าน ไข่เป็ดหน่อไม้ต้มมันเทียนครับพี่น้อง
มันเทียนเอาไม่ต้มไข่เป็ด
มาที่ไรก็ถูกใจครับตลาดนี้ครับของขายมันหลายแล้วก็มันเป็นตลาดใหญ่ครับพี่น้องตลาดแรงไปรอตลาดสามัคคีไซตลาดเช้ามาที่ตลาดสวรรค์ชัยครับใหญ่ทุกตลาดเลยพี่น้อง บรรยากาศอาหารการกินที่ Savannakhet ครับ ปลาแม่น้ำครับมีทุกประเภทเลยครับพี่น้องปลาตะเพียนปลาปากปลากระสูบ ปลาคบปลาเข้าปลากดพี่น้องหลายขนาดปลานะปลาดุกครับ
ปลาธรรมชาติเด้อ
ปลาธรรมชาติล้วนๆเลยพี่น้อง
ธรรมชาติล้วนๆ
อันนี้ปลาคบเนาะไหมคะเนาะ ปลาข้าวน้อยเนาะโอ้ปลาข้าว ปลาข้าวปลาคดพี่น้อง ครบนาครับ ผู้ทางกินอาหารธรรมชาติที่สะหวันนะเขตครับพี่น้อง โอ้งามหลายป่านะ ปลานางครับ ปลาข้อน้อยครับปลาลูก ปลาข้อน้อยครับพี่น้องปลาลงนี่ลงต้นครับตรงนี้ลายแห้งครับ
ตรงนี้ก็มี
ปลายฝนต้นหนาวครับพี่น้องอาหารธรรมชาติพวกปลาจากแม่น้ำลำธารลายแห้งครับพี่น้อง
ไม่พ่อด้วย ยังร้อยกับ ยังร้อยกับไข่ช่องหมด
ปลาดุกปลานางครับ ร้านนี้ครับพี่น้องปลาให้ตัวใหญ่ครับปลาในนะพี่ลึกแล้วตัวนี้นะประมาณ5-6 โลได้ดีเนาะ ตัวใหญ่ขนาดครับ ปลาคอครับ ปลาเมคาปลาคอร้านเจ้าใหญ่เนาะตัวใหญ่เลยพี่น้องปลาคอเขานะ พี่ลึกละขายแต่ปลาคออย่างเดียวเลยว่าเมคา โอ้อันนี้คือร้านของเจ้ามันเนาะ โอ้หลายแห่งปลาพี่น้องเลย ทั้งปลาคอปลาตองปลาโคดครับพี่น้อง60,000 กีบต่อโลครับปลาตองครับนะ ปลางามๆครับพี่น้อง ในใหญ่ แล้วก็มีปลาเนื้ออ่อนครับปลาเพาะครับ ปลาในหลายขนาด ครบปลาครับพี่น้องปลาลาดปลาสะเงงปลาข้อน้อยอันนี้
เอียน
เอียน นี่คือบรรยากาศชาวลาวสะหวันนะเขตครับนั่งขายอาหาร ในตลาดเช้าครับพี่น้องมื้อนี้ไก่มาเป็นกองเลยครับ ไก่ทั้งปลาครับช่วงนี้ปลาแม่น้ำลายแห้งครับพี่น้อง
เอา40เลยเพราะว่ามันไกลไปเลยดิ
เป็ดไก่ เป็ดไก่งวงไก่บ้านหมูกี้พี่น้องครับขึ้นยกคอกมาขายเลยครับพี่น้อง สุดยอดบรรยากาศครับ โอ้หมูพี่น้อง3ตัวครับตัวใหญ่เลยครับหมูกี้หมูพันธุ์พื้นเมืองครับ นี่ก็จะเป็นซอยทางหลังของตลาดพี่น้องครับสามารถเข้าตลาดได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังพี่น้องตลาดสวรรค์ชัยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งกินอาหารเช้าในตลาดสวรรค์ชัยพวกข้าวเปียกเฟอมีขายพี่น้องเมนูคลายหนาวพี่น้อง ข้าวเปียกเส้นครับพี่น้องร้านนี้ครับ เจ้าเก่าขายในตลาดครับพี่น้อง แม่ค้าสบายดี ขายสุดใดแม่ค้าอันนี้นะ ขายสุดใดสินะ
โอ้ทงนึง25,000
อ๋อเอาถ้วยหนึ่งเด้อ
โดย
อันนี้เขาเปียกยังอันนี้
อ่ามี
เปียกต้มเส้นใหญ่
ต้มเส้นใหญ่มีขาวมีลวก
โนมีไก่ใส่ไก่เนาะ
โดยอันนี้เครื่องในอันนี้ไก่
อ๋อค่อยเอาข้าวเปียกไก่เด้อ
นะหมู
ขายดีเนาะแม่ค้าเนาะ
โดย
เบิ่งลูกค้านั่งกินเต็มร้านเลยพี่น้อง เมนูข้าวเปียกครับมีทั้งข้าวเปียกข้าวเปียกเส้นเนาะเส้นน้อยเส้นใหญ่พี่น้องครับ ครับ
เส้นใหญ่
เส้นใหญ่ครับพี่น้อง
โดย
ข้าวเปียกเส้น มากินซะก่อนแซ่บๆ3 ปีก่อน ต
<laughs> โดย
อนด้านเปิดใหม่ๆฮะนะ
โดยโดย
ไม่เอาเข่าบ่ใส่ถั่วงอกเด้อ แม่ เข่า บ่ใส่ถั่วงอกเด้อ
ป้าหม้อข้าวต้มหม้อบางใหญ่เลยพี่น้องน้ำซุปคนนะครับคักขนาดเลยครับ ร้านนี้ขายดีครับพี่น้องขายอยู่กลางตลาดเลยครับ บรรยากาศฝนตกรินนี่มันสุดยอดพี่น้อง คลายหนาวได้เลยครับ
ใส่เข่าแล้วล่ะหอมยังกับว้าววะ
เลย เอาหอมแต่ว่าแยกนะ
ใส่แต่พริกเผาก็พอแล้วพี่น้องน้ำซุปมันแซ่บอยู่แล้วร้านนี้ครับ มีทั้งสิ้นหมูและก็สิ้นไก่ครับ ชุ่มคอ น้ำซุปมันนัวและกลมกล่อมดีครับ แซ่บแซ่บ คักขนาด
อันนี้เท่าไหรแม่ ได้หมดเลยเป็นแล้ว
ก่อนฝนมาครับ ปลาตอง ไส้พันปีนแบ้ครับพี่น้อง หอยปลาดุกครับ
ทอน80,000 ทอน80,000กับ5,000
หน่อไม้ต้มครับร้านนี้ครับ ปลาบึกครับ ปลาบักบานปลาโจบโอ้ปลาแข่มีตัวหนึ่งพี่น้องตลาดนี้นะ ปลาพอดีปิ้งเลยครับพี่น้องปลาขาวน้อยนะ รับงามครับพี่น้อง ปลาจะไม่ค่ายปลาซิ่วบ่อนี่
ใช่
นะปลายังไงนี่
ปลาซอย
ปลาสอยเนาะโอ้หลายเนาะ คือตาคุมเนาะไหมคะเนาะ
กูก็บ่จักกันแล้ว
สุดยอดบรรยากาศเช้าของมื้อนี้ครับ